สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ สวัสดีคนที่เข้ามาดูนะคะ กลับมาพบกับช่องผัวเมียพาทำการเกษตรพารวยอีกรอบนะคะ วันนี้นี่นะคะ แปลงนี้ที่เราบอกว่าจะมาฉีด ยาหนอนกันนะคะ หนอนกินใบเยอะมากเลย ดูนะคะ หนอนกินใบเยอะมากเลยนะคะทุกคน ใบเหี้ยนเหี้ยนหมดเลยนะ อันนี้ข้าวโพดนี้ได้ประมาณ 50 วันแล้วนะคะ ดูนะคะ มันจะขึ้นไม่เสมอกันบ้างนะคะ ข้าวโพดแปลงนี้เนาะ ฉีดยาหนอนรอบที่ 2 แล้วนะคะทุกคน ไร่นี้มีอุปสรรคมากเลยนะคะ มีอุปสรรคในการขับรถมาฉีด เพราะว่ามันอยู่ลึกนะคะ แล้วรถมันติดหล่มเนาะ ถนนมันลื่นอะ ฝนมันตก ต้องเอารถไถนะคะ ต้องเอารถเนี้ย รถไถ ดูรถไถยังเคลอะเลยนะคะ เพิ่งไปปั่นนามานะ เอารถไถมาดึง เอารถไถมาดันนะคะ เราต้องดันตูดช่วยนะ ไม่อย่างนั้นแรงรถอีแต๋นเราไม่มี เพราะว่าถนนมันลื่นนะคะ นี่นะคะ แปลงนี้นะคะได้ประมาณ 50 กว่าวันนะคะ นะคะ ให้ดู แต่มันจะขึ้นไม่เสมอกันเนาะ อันนี้เราก็เป็นคนหยอด แต่มันอยู่ที่ว่าเขายังไม่แทกร่อง แล้วเนี่ยนะคะ มันจะมีพันธุ์ อันนี้เป็นพันธุ์อะไรนะ พันธุ์อันนี้เป็นพันธุ์ 6248 นะคะทุกคน เป็น NK 6248 นะคะ นะคะ ลำต้นใหญ่นะคะ ลำต้นใหญ่ แต่มันจะขึ้นไม่ค่อยเสมอกันเท่าไหร่ เพราะว่าฝนมันตกใส่แล้วมันขึ้นไม่เสมอนะคะทุกคน แต่จะบอกว่าพันธุ์นี้มันก็ดีนะ ลำต้นมันก็ใหญ่ ถ้าเกิดมันสมบูรณ์แบบมันก็จะใหญ่ประมาณนี้นะคะทุกคน ดู ต้นสูงๆเนาะ มันก็จะใหญ่ประมาณนี้ ถ้ามันสมบูรณ์นะคะ อันนี้คือเขาไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าไม่มีเวลาดูแลนะคะ แล้วอีกอย่างฝนมันตกลงมาใส่ด้วยไง มันเลยทำให้ดินแน่น มันเลยทำให้ดินมันเข้ามาฉีดไม่ได้ เข้ามาทำอะไรไม่ได้เลย นะคะแฟน พ่นยา อันนี้พ่นยาหนอนนะคะทุกคน ไม่ได้ฆ่าหญ้านะ พ่นยาหนอนนะ ถ้าฆ่าหญ้าเราไม่ฉีดสูงขนาดนี้นะคะ อันนี้พ่นยาหนอนนะคะทุกคน อย่าเพิ่งบูลลี่กันนะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ บริเวณแปลงนู่นนะคะ ถึงต้น ถึงทิว ยูคานู่นนะคะ ประมาณ 3 ไร่นะคะ อันนี้ประมาณ 3 ไร่นะคะทุกคน เนี่ยค่ะ แปลงนี้ประมาณ 3 ไร่นะคะทุกคนดูนะ ให้ดู ดูบรรยากาศวันนี้ไม่มีแดดนะคะ แต่ว่า อบอ้าวมากเลย แถวนี้จะปลูกข้าวโพดกันเยอะนะคะ นี่เนาะดูนะคะ แต่ก็โตนะ ถือว่าดีนะทุกคน เจ้าของไร่บอกว่า มีรอบนี้แหละที่ปลูกดีกว่าเขาแล้วก็ เขียวกว่าเขา เพราะว่า รอบก่อนๆนั้นให้รถเขาเรียกอะไรรถไถเนาะรถไถ รถไถเป็นคนเป็นหยอดเนาะ รอบนี้เลยลองเอา รถเราหยอดดูบ้าง เพราะเราเป็นอีต๊อกเดินตามนะ มันจะเห็นทุกเม็ด ทุกเม็ดที่มันลงหรือไม่ลงเนาะเพราะว่าถ้าเป็นรถไถมันมองไม่เห็นหรอก มันก็เลยเขาบอกว่ามันเลยออกเป็นแบบ ออกบ้างห่างบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยแต่ของเรานี่ เราจะเห็นทุกเม็ดในการออกของมัน นะคะ แต่ลูกค้าก็พึงพอใจนะ ลูกค้าพึงพอใจมากเลยกับ รอบนี้ รอบที่แล้วเขาบอกว่ารอบที่แล้ว3 ไร่3 ไร่กว่าได้ประมาณ ไม่รู้ว่ากี่ตันนะแต่ได้ เงินประมาณ10,000 กว่าบาทอะไม่รู้ว่ากี่ตันนะทุกคน ได้แค่10,000 กว่าบาทอะ ปกติ3 ไร่ที่เราทำที่ไร่ของตัวเองทำอะตัวเอง7 ไร่11 ตันอะ น่าจะ3 ไร่นี่น่าจะได้อยู่ประมาณ5 ตัน 6 ตันนะทุกคน แต่อันนี้แกได้แค่10,000 กว่าบาทอะ แกบอกนะ แต่รอบนี้อาจจะดีกว่าเนาะแกบอกรอบนี้ดีกว่าทุกรอบเลยที่เคยทำ นะคะ นะคะทุกคน มันก็ถือว่าโอเค แต่จะบอกว่าพันธุ์เนี้ย พันธุ์ NK เนี่ย ถ้าสมบูรณ์จริงๆ ถ้าฝนไม่ตกมาติดต่อนะคะ ต้นมันจะใหญ่ ต้นมันจะอวบ แล้วก็ความเขียวนี่ ความเขียวไม่ต้องพูดถึง ความเขียวนี่เขียวมาก เขียวเลยแหละทุกคน เขียวเลย แล้วก็ลำต้นจะใหญ่ จะสมบูรณ์ มันจะอวบเนาะ ถ้าได้ปุ๋ย นี่ใส่ปุ๋ยไปแล้ว น่าจะใส่ปุ๋ยไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งเนาะ น่าจะใส่ปุ๋ยไปแล้วหนึ่งรอบ รอบสองยังไม่ใส่นะคะ แต่ฉีดยาหนอน ฉีดยาหนอนนี่รอบที่สองละ เราต้องพ่นสูงนะคะ ยาหนอนต้องพ่นสูง เราฆ่าหนอนนะคะ เราไม่ได้ฆ่าต้นข้าวโพดนะทุกคน ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะ อย่าเพิ่งบูลลี่นะคะ ว่าทำไม เอ๊ะ ฉีดยาทำไมพ่นสูงจัง อะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะคะ นี่นะคะ ให้ดูรอบๆ บริเวณ ให้ดูว่ามันก็สวย มันก็ดี แต่มันจะเป็นหย่อมๆ หน่อย เพราะว่าฝนมันไม่ทิ้งช่วงเลย แล้วไม่ได้มาดูแลไง นะคะ ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่องผัวเมียพาทำ การเกษตรพารวยด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวีดัสสวัสดีค่ะ